เนี่ย คือให้ไก่ท้าสาวเฮ้ออันนี้ก่อนก็ได้อะ
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้ออันให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ให้หังให้มีเด้ออันบ่าวถิ่นเด้อสิเอิญให้เอิญอายก็สิ
ครับสา ธุ <laughs> อะไรเนี่ยมันเอิร์ดอายเด้อบัดนี้ตายแล้วโอ้ยสิไปขอสิสิไปขอ เอฟซี ทั้งไหนเนี่ยมาให้
อัน มืออื่นมือฮือแล้วให้ทึกเล็กรางวัลที่หนึ่งเด้อ้
โอ ยสา
เออ แล้วมาเลี้ยงตู่ค่อยหลายๆบัดนี้
ธุสมบัติป้าเลยเด้อ อืมถ้าเธอเลขนะเสือบอกปิดแจ้งหมดหมดเลยในบ้านเฮาเลย
อย่าค่อยเข้ากองแห้งไก่ได้ไปไก่ได้ไปข้างเตียงเอาละ
บ่ บ่บ่บ่ให้ผู้ใดเข้ามาเลยปิดบ้านแจกเลยอืมปิดบ้านแจกเลย
แม่ตาบ่อยากเข้ากองเดี๋ยวนี้หน้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณไข่ก็เป็น
มันเมา
ขอบคุณ
ของ
หน้า
หลายๆขอบคุณ
คุณ
เอฟ ซี อันอันบ้าทินห้อม
แมน
ไก่ยังให้
เออที่มาอัน
ครับที่ให้เอา
เข้า
อันซื้ออันไข่ไก่ซื้อนมมาอันแจกบ้านกวนบุญก็ได้
มาแจกเนาะ เออ ครับแต่มันเป็นนมจืดเด้อเด้อ
เออ
ขอบคุณครับ
ให้หังให้รวยเด้ออัน เอฟ ซีก็ได้
อ๋อแม่ของซื้อ
ครับขอบคุณครับ
น้ำ โอ้ยเมียหุ้งกับพ่อจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับได้น้อยก็อย่าจมกันเด้อมันแบ่งกันหลายเฮือนหลายซะ
ได้น้อยดีกว่าบ่ไร
เออ
เนาะ
เออ
ได้ได้น้อยดีกว่าหัวไร
เนาะเพิ่นก็ยังสิส่งมาให้ซอยเรื่อย
เออขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ๆครับผม
เอฟซีอัน
ให้อยู่ดีไม่แห้งได้เจ็บที่ไข้ได้
ก็แต่คนเฮ็ด YouTube เอ้าคือมีทอดเจ้าผู้เดียวมึงหนูหูจักแจ้คนอื่นเฮ็ด YouTube เป็นจักคนมึงหนู จบได้เจ้านี่ก็เดาเอา
อ๋อ เนาะ เมื่อที่บ่บอกบ่
เออบ่ที่พะวอคอยสวรรค์อันนี้แล้วเอาบ่คนที่
เอ้ยอย่ายองหลายเฮ้ย
YouTube ก็ได้
อืม
คอยเห็นแต่เจ้าผู้เดียวนี่แล้ว
เห็นเห็นใจคนอัน
อืม
เอาเนาะ
บ้านเดียวเนาะมาอยู่ลำเดียวยัง
อืม
อืม
เห็นใจบ้านทุกค่อย
มาอยู่บ้านกวนบุญก็ได้
อ่าโอเคขอบคุณ
ยังหูจักหาของมาแจ้งนะ
นั่น มามามองนี้เนอะเนื้อล่าหูจักหยอกิน <laughs> แม่แม่ล่าหูจักหยอกิน
บ่ยองได้ค่อยว้าวเรื่องกินได้ตัวนี้เถอะ
เออ
ค่อยว้าวดีได้
เอา เนาะเขาโทรเอาฟ้ามาเลยบ่
บอกเขาบ่โทรได้ค่อยได้โทร
<laughs> โทรเอาเขาอันนี้ให้ยายแดงเนอะอันนี้
ให้ยายแดงก็เถอะนี่
อันนี้เสื้อ จ้า มันเป็นให้ยายเตื้อยได้
เดี๋ยวเตื้อยไปเอามาใหม่เหรอ
เออ
ให้ยายเตื้อยกันนะฮะ
เอาขอบคุณได้เด้อให้เจ้าร่ำรวยเด้อลูกเจ้าก็ให้ได้กินเหือกินแหงเด้อเจ้าเลี้ยงมากะ
ครับขอบคุณคร
ค่อยเว้าบ่เป็นคือในเตียง
ับ เอาบ่เป็น
ให้รู้สึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อบอกผัดบัตรซื้อจะเกลือได้บ่รางวัลที่หนึ่งนะบ่
สะ โอ้จะถึกเด้ออีหลีปิดเลยเด้อปิดบานแจกเลยบ่ให้ไปใส่เลยมื้อนั้นเนี่ย
บอกว่าแจกกับเจ้าเอาแจกตั้งแต่จะเก้าละ
ถึกบ่ถึกเล็กกับเจ้าก็แจ้งอยู่เมืองนู้นเนี่ย
โอเคเนาะเฮาก็คอยเฮ็ดไปเนาะได้เธอเล็กเธอน้อยแบ่งกันอยู่กันกินเนาะ
อืม ค่อยเว้าจบอีดีได้เจ้าค่อยเว้าตรงอีดีบ่ย่องตัวนี้เถอะบ่เว้าเว้าย่องดอก
โอเค ขอบคุณครับ
ให้ค่าแข่งกับไข่นี่แหละนี่
บ่
เออ
มันมันบ่แม่นอย่างนะไข่มันค่าตลาดเอาเฮาไปซื้ออยู่แมคโครน่ะเขาให้แค่ห้าแผงอย่างวะ เออไปซื้อข้างนอกปะ มันได้แต่น้อยน้อยๆบัดนี้ตักสิว่าได้ใด
โตแล้วว่าพอละอันที่อันอันกินมากทุเรียนนะก็แต่มือใดนะพอละให้ค่อยน้ำลายหูไหลแล้วเนาะ
แม่เตียงมากทุเรียนเราให้เบิดหน่วย
ครับ โอเคเลย กินข้าวอยู่ ลุกบ่ไหวพอดีลุงเอานมมาให้แต่มันเป็นนมรสจืดเด้อ โอเค โอเค มันเป็นนมรสจืดเด้อโอเคเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณ เกลลาวนะครับเพิ่นให้ลุงถิ่นเอาไข่มาแจกเนาะ
บ่จ้า
จ้า เออเพราะว่าตู้ก็บ่เคยได้จักเทื่อเนาะ
ยังจ้ะ
<laughs> นมมันเป็นเนิ่ม
มีแต่มีแต่ยายแอะจ้ะได
เนาะมีแต่ยายแอร์เนาะวันนี้ก็เลยเอามาแจกให้เนาะขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับเนาะโอเคไปแล้วตู้ไอ้มือแล้วโอเคครับสวัสดีครับ ฮะ
ไปจ้ะ
<laughs> เอาไข่มาให้ เฮ็ดหยังกิน
ตำหุ่ง
ตำมะฮุ่ง เอออันนี้บ่าวถิ่นมาบ้านน้องเด่นนะครับเด้อเฮิงแล้วบ่ได้มาโอ้ยหลายอาทิตย์เลย บ่ได้มาเลยนี่ โอ้ไปใส่มามื้อนี้
อยู่ห้องนั้นเหมือนเหรอ
อ๋อแม่นพักผ่อนแน่ได้หยังกินตำมะฮุ่งนั่นแหละ
ตำหุ่งกับทอดหมู
โอ้คือมืดแท้สะ
ยังบ่ได้เปิดไฟ
ป้าใช้หลอดไฟนะ
อันเด็ดอะเนาะ
ตัวนี้บ่
ไล่มดดอดได้
ตัวข้างในเด้สะ เปิดบุญดูหอยคือมืดแท้
เปิดไฟเนาะ
ตัวรอดข้างนอก ปลา โดนแล้วบ่ได้มามาเฮือนน้องเด่นนะ โอ้ บ่มีอย่างร้อยบ่มีอย่างหลายมีไข่เขามีไข่มาฝากเฮ้ยฮะ อ่ะเดี๋ยวบ่เป็นหยังอยู่เทิงๆก็ได้ดอกเฮ้ย ว้า มันลืมแล้วมัน
จ้าขอบคุณเด้อลุงถิ่นเด้อ
จ้าครับของ เอฟ ซี ของคุณเกลลาวเด้อ
เออจ้า
แล้วก็มีนมน้ำแต่เป็นนมรสจืดสุขภาพเด้อครับของพี่ลิซาน้ำเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เอาน้ำใจมาให้จ้ะ
จ้า ครับเนาะซอยกันเที่ยวก่อนที่ตอนมาเฮ็ดนะกับพี่ลิซานั่นแหละที่ซื้อข้าวมาให้กระสอบหนึ่งนะ
แม่น
เออแล้วซื้อ
ก็ได้กินตั้งเฮิงลุงถิ่นแล้วยังบ่หมดอยู่
บ่ เมื่อแล้วบ่
ยัง
โอ้เนาะจักเดือนแล้วนี่เป็นเดือนแล้วเนาะ
โอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบห้าแล้วเดือนปลายเดือนเคิงแล้ว
เดือนป่ายแล้วโอ้อยู่ได้เนาะเดือนป่ายแล้วโอเคสุดยอดเลยเนาะเนี่ยว่าถ้าสองแม่ลูกเนาะอันนี้ก็แม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อเพราะว่าลูกชายเพิ่นก็เรียนหนังสืออยู่นะครับเนาะเฮือนเพิ่นก็เนาะโอ้ยนั่นว่าบ่ถึงกับบ่ถึกเลขแน่เนาะ
จ้า
<laughs>
สัตว์นี่ก็เป็นบุญได้ลุงถิ่นเออได้เห็นผล
เนาะ คือคือฝนสิบ่หัวเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เออฝนตกมากะซนได้จ้ะมันบ่หัวนะ
อ๋อ บ่บ่บ่ได้แล่นคือแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยได้หาอัน ถ้วยหาคู่ทางกะละมังห้องน้ำ
เออแม่น
มันมันหัวเนาะ เอออันนี้สบายแล้วเนาะดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าหลายเนาะ
แม่น
ก็โอเคเนาะมื้อเดี๋ยวไปทางไหน
ยันไปสวนอยู่มื้ออื่นพักผ่อนนะมื้อนี้
อ๋อ อ๋อพักผ่อนแน่ แม่นนะโอ้ก็โอเคแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ กับข้าวก็ยังได้ลงไปนึ่งพุ่นเนาะ แปะไปเฮ็ดกับข้าวอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
เฮือนครัวหุ่นนี่เด้อเบิ่งเฮือนครัวน้องเพิ่นเด้อขออนุญาตเด้อเบิ่งนี่ครับเบิ่งเราก็เฮ็ดเอาเองเนาะในว่าเราผู้หญิงเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวกับลูกชายนะครับเนาะอันนี้ก็ อ่ มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ มองหนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวเพิ่นเนาะก่อไฟ ประมาณนี้ครับเพิ่นก็เอาผ้า เต็นท์มา เฮ็ดเอาครับประมาณนี้มามุงหลังคาครับเต็นท์มื้อนั้นกับบ่าวถินก็กับปะถอนเนาะมานะครับขอบคุณนะครับว่าแล้วก็ย้อนหลังไปนะครับขอขอบพระคุณนะครับเด้อคุณต้อยเยอรมันนะครับเนาะหรือคุณโทมัสนะครับที่มอบทุนมามุงหลังคาให้อ่าน้องเด่นนะครับเนาะโอ้นะน้องเพิ่นก็ได้อยู่แบบ เอ่อสนฝนนะครับเนาะลบฝนลบหยังแล้วก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้อย่างดีเลยโอเคตีว่าฝนก็บ่ อายก็บ่ลายคือแตะก้อนแล้วครับเนาะ ก็ซอยได้หลายนะครับเนาะขอบคุณครับพี่ต้อยเยอรมันแล้วก็มีคุณ อย่างเนาะแม่แหม่มนะครับแม่แหม่มอเมริกานำเนาะครับซอยกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับเที่ยวนี้ก็โอเคขอบคุณหลายๆนะครับคุณอ่า <coughs> เกลล่าวนะครับเนาะที่ ซอยอุดหนุนนะครับเนาะแล้วก็เอาให้เบ้าถิ่นเอาไข่มาแจกในมื้อนี้ครับขอให้คุณเกลล่าวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อครับสวัสดีครับผม